อร well. ่อยใช่ค่ะอร่อยแล้วก็เล่นสบาเราไปกินแม้วงก่้อ่ายก็อย cin ่ขางๆกรนย่มากค่ะค่ะขอบค่ะ ของขวัญจากเบลือคือซองเปล่าแล้วให้ทุกคนใส่ซองไปร่วมบุญไม่ค่ะใส่ซองแล้วก็เอาลับมันไปตั้งยูไม่พี่ไม่ผมไม่พี่เบลต้องพูดใหม่ทั้งหมดอันนี้นะคะเป็นของขวัญจุดจีนจากเบลค่ะ ซึ่งมันก็คือสองเปล่าให้ทุกคนใส่เงินกลับมาให้เบลค่ะที่ยน่ารักมากเลย่พอที่พอไรหอทว่คืออะไม่ไม่เอาดีกว่ากลัวโดน่อนเยอะว่าดีไม่เไม่เอาขอลมก่อนไม่เอาดีกว่าบ้านดีมีเงื่านงไม่มีนเงนงป่ะเออนี่ออก เปิดดูสิเปิดดูสิไม่ไม่หรอกไม่ไม่หรอกไม่ไม่แบ่งแบ่งตมอ่ะดิ ไม่เฉลยเลยนี่ลย่างี้เลยแงๆรวยๆที่เดีที่ชนอกเลยี่เจอลยนจะถ่ายโทษที่เมื่อว เล็กเปสักหน่อยสิงโตของเราก็อาจจะตัวเล็กเปสักหน่อยได้มันองเล่นสองมือ่แต่เรามีคบคข้งหลังว่าเขาหลังเี้หวลพว่เล้งรวยงเลี้ยงฝาข้างหลังสามคนน้น เอาได้หรอให้ไหมล่ะให้ก็ได้เราให้คุณบั่งคุณน่ะปะให้เอาบ้าง มันหมุนมันไม่หน <c oughs> เออหัวต้องออกมา ป,ปีมังกรน,นะะี่ยค่ะไ,ไม่ธอ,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 ก,อก่อนเธอก่อนปีมังกรก่อนปีมังกรนี้นก,ก็ขอให้ทุกคนมังกรมารวสวัสดีไปเนาะดูไปค่อยรับลื่ออนีแต่ความสุขความปังนะคะเฮงเร่ำรวยตลอดทั้งปีนะคะนับตั้งแต่บัดนี้ ก็ขอให้ยิ so ่งใหญ่เหมือนบังกรเงินทองไหลมาเทมามีโชคในทุกๆเรื่องงานการเงินรุ่งนี่ก็ไม่ถูกแล้วเพราะเงี้ยๆกับัถมาถึงพี่เบลจังการไม่ต้องวยขอให้เงานเยอะกว่านี้แล้ว วันที่สี่คสอมงผ่านสามส่าม1ิบ้สาฝนไม่วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเ้าสามสิมสิบอดมอ่ฝันทุกงวดแล้วก็ขอให้เจ้ามือไม่อั้นฝันว

ไม่อยากเปิดแฟนแล้วต้องทำยังไงอ่ะเอานิ้วปิดพี่พอยรุ่นนี้มันปิดแฟนไม่ได้เอาพิมเอานิ้วปิดเถอะเถอะให้สอภาพก่อนแล้วนั่นแหละครับครับจะไปขอคลิปให้พี่ปาหน่อยย้อนให้พี่ปลาในในกระสุน ต้องนี่ไหมมุ้งลูกเซอร์ไพรส์ไม่เดี๋ยวก่อนเซอร์ไพรส์กว่าท <c oughs> <c oughs> okay, <baby> ุก <c> ท <oughs> ี่เจ้าของไหนอ่ะเ้าขเราไม่มาโอเคมาเจ้าของเขาไม่มา๋อเคมาเน้นสอง ไออวยพรตัวเองเอาละกันยินดีศุกร์มากๆจ้าแพนค่ะทุกคนมอบรอยยิ้มให้กับเจ้าของวันเกิดที่เขาไม่ได้มาสบายเป็นมิติใหม่ไม่เรามิติใหม่คืออะไรรู้ป่ะเธอไม่แม้กระทั่งวิดีโอคอลอ่ะเธออัดวิดีโอเอาอ่ะทั้งนี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะโอเคโอเคเอาสิงโตไวยพรก่อนทำคัมแมทพอไปทำคัมกัน รับไหมให้รับแคบสองไม่ไม่เธอให้เขาเจอสิงโตก่อนเขาจะงงเร็วเร็วเจอช้าเธอจะไม่ได้เล่นนะต้องวางสายเลยเมื่อกี้ตั้งโต๊ะอ่านไ่ท้ายหน่อยไม่รับเสียใจนะเร็วเร็วไม่เธอต้องไม่เห็นฉันที่เห็นเด็สิงโตอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมากี่เอามินังรับดิรับได้เลยรับเลย

อมพอมสวยสวยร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 วด้วยอาหาจาจอหน่อยไม่ให้งังงั้งรื้อจะร้องสิงโตไปกล่องนแให้ทลกน้วนกี้อนะไม่ได้ร้องให้ค่ะเดี๋ยวลูกนีอยู่แล้วเนื่่ะ

แบคพันเซนได้ไหมพี่ลอยโอเคพอไม่แล้วพอละบายบายพี่บอพี่เปลบายบายไปแล้วนะตองกับรถอยู่ตรงน้นบายบายพี่บอเดี๋ยวเราก็เจออีกวันไหนอะคะคมาแล้วคือมาเดี๋ยวม่นนี้เราก็เจออีกเดี๋ยวเจออีกไปไหนไปไหนอะ่นคิวใหม่เลยนะไม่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 ไปเ <laughs> <laughs> uh, can you speak english? Huh? yes, i can. Uh, i'm chinese people. So yes, as well, uh, so um, yeah. Uh, what do you want now? do you want to take photo with her? บายบายไปแล้วนะค่ะขอบคุณดีเบลไปดวยทำงินด้วยพี่เบลด้วยก็ไปแล้วนะทุกคนสวรรค์ดูเ่ะทุกวันเลยสมบมากเลยค่ะไม่เห็นเสียงตึงตมบูรณ์ปนตไปตาคายไปเดินทา้วน่ยยืนยยแกโยแกทาบาย